ฟังสิ่งที่ฉันจะพูดให้ดี นายมีเพียงโอกาสเดียวเท่านั้น ไอ้หนูสกปรกนั่นอยู่ในองค์กรของเรา ที่ฉันลบความทรงจำของเรา ก็เพื่อหาตัว คนทรยศ สถานการณ์ที่นายเจอตอนนี้ มีคนทรยศเบื้องหลัง นายจะต้องหาตัวคนทรยศให้เจอ ฉันจะไม่บอกเรื่องที่เจอจนถึงตอนนี้กับนาย เพื่อไม่ให้อคติเข้ามาบดบังการตัดสินใจ มันอาจไปขวางการหาตัวคนทรยศของเรา มีเพียงสิ่งเดียวที่นายต้องค้นหา ก็คือปริศนาชิ้นสุดท้ายที่ฉันหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ถ้าจะไขปริศนาให้ได้ก็ต้องเจอชิ้นส่วนนั้นก่อน อย่าลืมว่า ความสงสัยนั้นเพื่อการอยู่รอด นายจะต้องสงสัยทุกๆการกระทำทุกๆคำพูด และทุกๆลมหายใจของทุกคนที่เข้าใกล้นาย
ไม่อยากรู้นะ ว่ามาทำงานแล้ว ไม่ธรรมดาเลย คำเตือนของฉัน นายห้ามลืม เด็ดขาด ว่าไงคะ
ย้อนเรื่องราวทุกอย่างกลับไปเริ่มใหม่ คิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากนายต้องการฉัน เดี๋ยวนายจะได้เจออีก รับรอง
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ